คนเนี่ยผมว่ามามาบ้างในในในช่วงชีวิตของตัวเอง
อ่าฮะ
อ่าครับผม
ซึ่งก็แตกต่างจากอีกเพลงหนึ่งพอสมควรหยุดเล่นอะไรแบบนี้สักที
ใช่ครับอีกเพลงนึงจะเป็นแบบอกหักแบบตัดใจ
อ่าฮะซึ่งอยู่ในรวมยมอยู่ในอัลบั้มเดียวกันหรือเปล่าครับ
อ่าอยู่กันคนละโปรเจกต์ครับผม
คนละโปรเจกต์ใช่ไหมครับผม
ใช่สองเพลงที่ที่ที่เราเป็นคนร้องเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ว่าจะชอบเพลงไหนผมก็โอเคทั้งนั้นนะฮะ
<laughs> ครับผมทีนี้เดี๋ยวให้ร้องเพลงแบบว่าสดๆให้ฟังสักเพลงหนึ่งดีกว่าเอาเพลงไหนดีหยุดเล่นอะไรแบบนี้สักทีดีกว่าดราม่านิดนึงวันนี้
อ๋อ เออหยุดร้องตอนนี้เหรอลำบากใจเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมผมโฟนอินอยู่ตรงกลางออฟฟิศพอดี
ครับผม อ๋อ
<laughs> แล้วพี่ๆเขาทำงานกันอยู่
อ๋อโอเคไม่เป็นไรก็ถ้าให้
ครับผม เดี๋ยวไว้วันหลังผมแวะไปเดี๋ยวผมร้องให้สดทั้ง
โอ้รออยู่เลยนะครับผม
ได้ครับ
<laughs> อ่าทีนี้ถามถึง หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักทีมิวสิกวิดีโอเนี่ยสื่อ
ครับผม ก็เป็น อ่าพูดถึงเรื่องของเนี่ยครับผ่านทางโทรศัพท์เนี่ยนะฮะเพราะว่าเพลงนี้จริงๆแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์
อือฮึ
เอ่อ แฟนเราที่เลิกกับเราไปแล้ว
ครับ
นะครับเขาก็ไปมีแฟนใหม่ นะแต่ว่าทุกครั้งที่เขาทะเลาะกันกับแฟนเนี่ยเขาโทรหาเรา
อ่าฮะ
เหมือนแบบมีปัญหาก็โทรมาให้ความหวังเราว่าจะกลับมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผม
ซึ่งที่เขาโทรมาเราก็ มันก็จะเป็นความรู้สึกเดิมๆอ่ะที่เขาเคยเคยทำเป็นเป็นประจำว่าโทรมาหาเราเรื่อยๆทุกครั้งที่ทะเลาะกัน ไม่ว่าจะตบหน้ากันต่อยตีกันผลักอกกันคือทุกอย่างเนี่ยที่ที่เขาทำแบบ <laughs> เพราะว่า
<laughs> ประมาณ
ใช่เพราะเพราะว่ามันเกิดขึ้นเป็นประจำไปครับจนแบบจนเราคุ้นชินไปแล้วสุดท้ายเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยความรู้สึกแบบนี้เราเราไม่โอเคเพราะเราเหมือนกับเหมือนมันเราถูกใช้เป็นของเล่นอ่ะเวลาเขาทะเลาะหาเราแต่พอเวลาเขา
ครับผม อืม
happy เขาก็อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมก็ปล่อยให้เราเหงาอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่เพราะงั้นเนี่ย เราก็เลยเหมือนแบบทนไม่ไหวครับเราก็เลยเหมือนกับต้อง
ครับ
ต้อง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 บอกเขาว่าเออเนี่ยเราไม่ไหวละ
ครับ
ในใน เอ็ม วี เนี่ยก็ก็จะเหมือนแค่แบบแค่กดวางโทรศัพท์เท่านั้นแหละภาพทุกอย่างที่มันมีอยู่ก็จะหายไป
อืม
เหมือนเอาง่ายๆว่าแค่หลอนขึ้นมาเองคนเดียว
<laughs> ประมาณนั้นนะฮะสำหรับใครที่อยากติดตาม
ใช่ครับ
เอ็ม วี ก็ search YouTube ดูเอาได้เลยนะครับผมก็
ใช่ครับ
ทีนี้ถามถึงเรื่องความยากง่ายในการทำงานบ้างดีกว่าครับยากไหมฮะในเพลงเพลง
ต่างจากเพลงที่ผ่านมาตรงที่ว่ามันเป็นเพลงร็อก
อืม
มากกว่าแต่ก่อนครับที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นซึ่งโอเคมันยังไม่มีเพลงไหนที่แบบที่ร็อกจริงๆจังขนาดเท่าเท่าเท่าเพลงนี้มันก็ไม่ได้ยากครับมันก็เป็นแนวที่เราชอบอยู่แล้วแต่ว่า
ครับผม ครับ
แค่ไอ้ต้องที่อาจจะต้องเปลี่ยนไปบ้างจากร้องแบบนุ่มๆซอฟต์ๆก็จะต้องแบบมีความกระแทกกระทันมากมีความแบบอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะแข็งแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของดนตรีเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะหนักกว่าเดิมเยอะ
ครับผม
ครับผม
อ่ะทีนี้ก็อยากให้บอกถึงช่องทางในการติดตามผลงานนิดหนึ่งครับ
ครับนี่ครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ ดอกจันหนึ่งสองสามนะครับสองห้าสองห้านะครับทุกเพลงของ Calling Love สองนะครับสามารถดาวน์โหลดได้หมดเลยนะฮะแล้วก็อัลบั้ม อยากจะได้ฟังนะครับเพราะว่าอัลบั้มนี้เนี่ยมี